ดูลายเนี้ย ผมสร้าง support ขึ้นมาเองอะแบบแกนเดียวเลย แบบตันๆเลย ให้มีแค่เนี้ย พอ support ที่เครื่องให้มารู้สึกว่า มันเปราะยังไงไม่รู้อะผมก็เลย ทำ support อันนี้เลย <laughs> ทำเหมือนเชิงเทียนเลยนะ ดู ครับเดี๋ยว ไม่อยากบอกหยุดเลย ยังไงชิ้นนู้นใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วมาลองกัน ว่าให้ ZBrush ทำ support เอง จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมต้องทำฐานตรงนี้ด้วยเนี่ย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเครื่องก็จะเกาะฐานเปาะอีก เดี๋ยวทำฐานตรงนี้ให้ด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันทำ support เองให้ ZBrush ทำ support แล้วก็หล่อตัน จะแข็งแรงขนาดไหนมาดูกัน จะได้ไหม ถ้าได้นี่โอ้โห work เลยผมไม่ต้องขัดเท่าไหร่เลย ขัดแค่ช่วงเนี้ย ช่วงเชิงเทียน <laughs> เล็กเชิงเทียน ช่วง support ตรงเนี้ยอย่างเดียวเลย สวัสดีครับ ไม่ดูใครครับ ผมพักผ่อนคุ้มครองครับ